สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ใครๆก็เข้าครัวนะครับวันนี้เป็นเมนูพิเศษนะฮะสำหรับวันแม่โดยเฉพาะเลยนะฮะเชื่อว่าเมนูวันนี้นะเหมาะมากๆที่คุณลูกๆทั้งหลายนะจะนำไปทำให้คุณแม่ทานนะครับเพราะว่าเป็นเมนูปลาที่ดีต่อสุขภาพมากๆเลยนั่นคือเมนู ปลากระพงทอดราดซอสเห็ดหอมนะครับโดยที่เจ้าไฮไลท์ของเรานะที่จะให้รสชาติอร่อยกลมกล่อมลงตัวเลยคือคู่นี้ครับนะฮะผู้ช่วย ของผมนะฮะเจ้าซอสหอยนางรมแล้วก็ซอส ปรุงอาหารแม็กกี้นะครับผมมีกระตุกนิดนึงเลย <laughs> นะฮะคู่นี้นะคุณผู้ชมผมจะบอกว่าอยู่ในครัวนะง่ายมากเลยทำให้อาหารของคุณนะอร่อยหอมกลมกล่อมนะฮะไม่ว่าจะเอาไปหมักเอาไปผัดเอาไป ทำเป็นซุปหรืออะไรเนี่ยแค่มีเจ้าสองตัวนี้ผนึกกำลังกันนะ ไม่ต้องพึ่งอย่างอื่นแล้วอร่อยเรียบร้อยเลยนะครับโอเคทีนี้ในอัตราส่วนเมนูของเราส่วนผสมจะมีอะไรกันบ้างไปเช็คดูเลย เอาละครับเมนูของเรานะครับแน่นอนว่ามันชื่อว่าปลากระพงก็ต้องมีปลากระพงนะครับผมใช้ปลากระพงน้ำลึกนะชิ้นนี้ประมาณ200กรัมนะใช้ส่วนหางนะครับก้างน้อยนะแล้วก็เรียกได้ว่าได้เนื้อแบบหนุนหนันหนุนหนันกันเลยทีเดียวนะครับผมมีกระเทียมนะฮะนี่คือขิงนะฮะใช้ขิงแก่นะฮะจะได้ รสชาติเข้มข้นนะครับนี่คือพริกชี้ฟ้าแดงพริกแห้งนะฮะแต่ว่าเป็น ชี้ฟ้าแดงนะครับแล้วก็เอามาคั่วนิดนึงนะให้มันมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็มีเห็ดหอมนะฮะแล้วนี่คือต้นหอมนะผมเหลือยอดเอามาด้วยเดี๋ยวเอามาแต่งจานนะครับที่เห็นอยู่นี่เห็นเป็นน้ำเนี่ยนะฮะดูไม่ผิดแล้วก็คือน้ำเปล่านี่แหละหรือจะใช้เป็นน้ำสต๊อกก็ได้นะครับแต่ผมใช้เป็นน้ำเปล่าเพราะว่าไฮไลท์ของเราคือเจ้าสองตัวนี้นะครับนั่นคือซอส หอยนางรม และก็ซอสปรุงอาหารตราแม็กกี้ที่มีรสชาติอร่อยเข้มข้นอยู่แล้วนะฮะผนึกกำลังกันให้รสอร่อยกับจานของเราในจานนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากทราบสูตรอาหารเพิ่มเติมรวมถึงเคล็ดลับเทคนิคการทำอาหารดีๆนะฮะแล้วก็ยังมีกิจกรรมมากมายจากผลิตภัณฑ์แม็กกี้ด้วยเนี่ยก็เข้าไปคลิกชมกันได้เลยฮะที่ Facebook ของแม็กกี้ครับเพียง search Maggi Thailand เท่านั้นเองนะครับ เอาละครับอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจากปลาของเราก่อนเลยนะตอนนี้ผมจะตั้งกระทะให้มันร้อนจัดให้ควันมันขึ้นอย่างเงี้ยแหละ มันขึ้นแรงมากแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมหลีลงนิดนึงก่อนนะฮะแต่ว่ากระทะเปล่าๆโดยยังไม่ลงน้ำมันเนี่ยเราตั้งให้ยิ่งร้อนก็ยิ่งดีนะปลาจะไม่ติดกระทะด้วยแต่ก่อนอื่นอย่างที่บอกนะฮะว่าพระเอกของเราเอามาปรุงปลาก่อนเลยนะฮะผมจะใช้ซอสหอยนางรมแม็กกี้นะครับ ที่สกัดจากหอยนางรมแท้เช่นกันเลยนะไม่มีคอเลสเตอรอลแน่นอนครับ1ช้อนชาเช่นกัน แล้วเราก็จะปรุงด้วยซอสปรุงอาหารแม็กกี้ที่ทำจากซอสถั่วเหลืองหมักด้วยวิธีทางธรรมชาติ 1 ช้อนชาครับ นะ ทาหมักไปด้านหนังนะผมไม่ไปอะไรกับมันเยอะผมเอาด้านเนื้อเป็นหลัก นะครับเพราะว่าถ้าด้านหนังมันเปียกเกินไปเดี๋ยวมันไม่กรอบ นะเอาละ จริงๆแล้วนะฮะ ถ้าอยากให้มันแบบรสมันเข้าเนื้อจัดๆนะฮะก็อาจจะแรปแล้วเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นสักครึ่งชั่วโมงก่อนก็ได้แต่ว่าในความที่รสชาติผมชอบให้รสชาติมันเข้มข้นนะผมก็จะลง ทอดปลาเลยนะน้ำมันใช้น้ำมันพืชนะลงไปเลยครับ กระทะมันร้อนจัดมากนะสังเกตดูได้ง่ายเห็นไหมน้ำมันที่เราเทลงไปในกระทะเนี่ย มันสามารถไหลเหมือนน้ำเลยเพราะปกติมันจะหนืดใช่ไหมอันนี้มันไม่หนืดส่วนน้ำมันที่ผมใช้นะฮะผมลงไปไม่เยอะเท่าไหร่คุณผู้ชมเพราะว่าผมจะใช้เป็นแบบถ้าแบบฝรั่งเขาจะเรียกเหมือนคล้ายๆเซียไม่ใช่แบบทอดดีฟรายจ๋านะฮะเอาละลงเลย ให้มันรู้ซะบ้างว่าเราไฟแรงขนาดไหน <laughs> นะฮะที่ไฟลุกขึ้นขนาดนี้นะฮะไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า น้ำมันมันร้อนจัดนะฮะเลยจุดเดือดของเขาไปแล้วนะเวลามันกระทบกับเปลวไฟนิดนึงมันก็เลยติดนะครับเอาละผมจะย่างให้สีเขาขึ้นสวยทั้งสองด้านนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกัน เอาละครับคุณผู้ชมครับพอเราทอดปลาเสร็จแล้วนะบนกระทะใบเดิมที่มีคราบความหอมของปลาผมชอบคำนี้จังเลยคราบความหอมนะฮะก็ ระวังอย่าให้กระทะไหม้นะตอนทอดปลานะครับจริงๆผมไม่อยากใช้คำว่าทอดเท่าไหร่ต้องเรียกคำว่าเซียไปเลยแล้วกันนะทับศัพท์ไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำซอสกันต่อนะครับตั้งไฟต่อในกระทะใบเดิมนะครับผมจะเตรียมเห็ดหอมนะครับ นี่ก็ซอยเห็ดไปเลยนะ ระหว่างที่เรากำลังรอ ให้กระทะมันร้อนจัดนะครับ เห็ดหอมนะครับกระเทียม ผมก็จะใช้วิธี หั่นเป็นชิ้นใหญ่นิดนึงไม่ต้องเล็กมากนะครับให้มันแบบได้เคี้ยวด้วยนะ เพราะส่วนตัวคุณแม่ผมก็ชอบทานกระเทียมอยู่ละ ก็จัดหนักไปเลยโอเค ทีนี้ เราจะเอาเห็ดหอม นะครับและกระเทียม ลงไปผัด ในนี้ก่อนนะเพื่อ ผมจะลงน้ำมันนิดนึงนิดเดียวจริงๆนะ นี่คือการทำซอสนะครับลง เร่งไฟเลยฮะ และกระเทียม อ๋อดูเหมือนผมจะลืมพริกด้วยครับลงพริกเลยครับซอยเลย นะครับใช้มีดช่วยในการ ประคองเอามันลงเนี้ยง่ายดี นะฮะ เผ็ดมากน้อยแล้วแต่ชอบ ผัดก่อนนะให้ เห็ดเขามีความหอมคุณผู้ชมอาจจะบอกมันเห็ดหอมอยู่แล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะเวลาเขาโดนกับไฟมันจะหอมถ้าเกิดว่าดูน้ำมันมันน้อยไปลงเพิ่มนิดนึงก็ได้นะฮะ แต่เราก็ยังใช้ไม่เยอะอยู่ดีนะครับเราผัดให้เขาคลุกคลิกขึ้นมา เวลาเห็ดเขาโดนกับกระทะเนี่ยด้วยความร้อนนะมันจะมีกลิ่นหอม นะครับ เป็นไงสีสัน เอาละเริ่มใกล้ได้แล้วนะแล้วผมก็ลืมขิงครับ หั่นเป็นแว่นเลยแล้วกัน ซอยอีกที ผัดไปด้วยกันเลย นะฮะเอาให้หมดเลยแล้วกัน นะฮะมีขิงแล้วมันก็หอมดี ช่วย โอเคฮะตอนนี้เราสังเกตว่าเห็ดหอมเราสีเริ่มขึ้นเริ่มเปลี่ยนแล้วนะฮะผมหรี่ไฟอ่อนเลยครับ และที่ผมจะทำต่อไปนะ ผมจะปรุงรสครับด้วยพระเอกของเรานะฮะซอส หอยนางรม แม็กกี้นะฮะ
1 ช้อนชาครับ
ซอสปรุงอาหารแม็กกี้อีก
1 ช้อนชาครับ
จากนั้นผมจะลง น้ำลงไป จะสังเกตนะฮะ พอเราลงน้ำลงไปเราเร่งไฟขึ้นมานิดนึงนะผมจะใช้ไฟปานกลางนะครับเคี่ยวเขานะฮะซอส หอยนางรมและ ซอสปรุงอาหารแม็กกี้เนี่ยมันจะเป็นสีแบบน้ำตาลทองเลยนะฮะมีความเข้มข้นนะแล้วก็ หอมฮะ ได้กลิ่นของหอยนางรมนะครับกลิ่นถั่วเหลืองนะแล้วก็มีกลิ่นขิงกลิ่น ทั้งหลายเหล่านี้ <laughs> นะฮะหอมขึ้นมาเลยนะฮะ ความเผ็ดของพริกนะฮะก็จะมี ความแหลมขึ้นมานะฮะให้เรารู้สึกสดชื่นด้วย สุดยอดเลย นะครับ นี่ฮะใช้ไฟปานกลางเคี่ยวไปอย่างนี้นะครับทีนี้ผมจะแอบชิมนิดนึง ว้าวไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วครับพอแค่นั้นเลยนะครับถ้าจะใส่เพิ่มแค่พริกไทยนะครับรสชาติโอเคแล้วเคี่ยวให้งวดลงมาสักนิดนึงนะฮะหลังจากนั้นเสร็จพร้อมเสิร์ฟกับปลาได้เลยเดี๋ยวมาดูกัน เอาละฮะตอนนี้ทุกอย่างพร้อมนะครับผมจะเสิร์ฟจานนี้นะฮะคู่กับข้าวกล้องนะคุณแม่ผมจะได้รับ เขาเรียกว่า nutrition ที่เต็มเปี่ยมเลยนะฮะ นี่ผมจะ ปู ข้างล่างนะฮะเป็น เหมือนกับเป็นเบสนะฮะเป็นเบสให้ปลาของผมก่อน นะฮะ ชิ้นของผมใหญ่นะฮะ ในการที่เรา sear นะฮะแบบสไตล์คล้ายๆสไตล์ฝรั่งอย่างนี้นะคุณผู้ชมสิ่งที่เราจะได้นะครับกลิ่นเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบเขาเรียกว่า smoky นิดๆนะฮะออกเป็นคล้ายๆบาร์บีคิวหน่อยๆ นะฮะ ผมก็จะ ราดด้วยซอส ซ้ำเติมด้านบนอีกที นะฮะ ดูดิฮะความเข้มข้นของซอสเราสุดยอด สุดยอดมากๆ หอมมากๆเลย นะครับ ต้นหอม ซอยก่อนเลยนี่อันนี้ไม่สวยหลบไป นะครับเวลาจะเสิร์ฟค่อยซอยฮะมันจะได้ กลิ่นหอมใหม่ๆเลย นะฮะ ช่วยให้ ประมาณนี้นะฮะ อยากให้มันมีกลิ่น พริกไทยนิดนึงนะ นี่ขั้นตอนการตกแต่งก็ เชิญเลยครับตามอัธยาศัย เอาที่คิดว่าสวย เอาละ นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์พื้นที่นิดนึง เอาละ จานนี้นะผมจะเสิร์ฟคู่ไปกับ สลัดผักสดๆนะคุณแม่ผมจะได้ ทานได้วิตามินด้วยนะแล้วก็ดีต่อสุขภาพจากมันเริ่มตั้งแต่ข้าวกล้องแล้วนี่ผมใช้ข้าวกล้อง3กษัตริย์เลยนะครับแล้วทีนี้เมนูของผม ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเอาไปเซอร์ไพรส์คุณแม่ในวันแม่ของผมแล้วนะครับทีนี้ในเมนูถัดไปนะครับคุณผู้ชมในเจ้าสองตัวนี้ นะฮะซอสหอยนางรมและซอสปรุงอาหารตราแม็กกี้ผมจะนำมาใช้ทำอะไรนะฮะอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับเมนูนี้นะฮะถ้าอยากดูรายละเอียดนะวิธีทำอัตราส่วนทั้งหลายทั้งปวงนะครับเข้าไปดูได้ใน foodtravel.tv นะครับเว็บไซต์ดีๆที่มีเมนูเพียบรออยู่นะครับแล้วติดตามกันวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ